ข้างในวัดแจ้งแล้วนะฮะนี่ วัดอรุณราชวนาราม วันนี้ก็มีของอันนี้พวกนี้อยู่ วัดอรุณนี่สร้างสมัย กรุงศรีอยุธยานะครับ ข้ามข้ามข้ามในนี่ก็สูงเหมือนกันนะ เนี่ยโอ้โหวันนี้ก็เป็น สวยมากเลยแบบนี้ แล้วก็เป็นยักษ์กำลังยก พระเจดีย์ ตอนนี้ก็เป็นนี้นะผม ตอนนี้ก็ ดูผมอันนี้เป็นลวดลายอยู่อันนี้เก่ามากสมัย กรุงศรีอยุธยานะฮะ ตรงนั้นก็เป็นข้างในอ่ะ ตอนนี้ก็เป็นข้างในคือข้างนอกนะครับผมที่ผมออกมา ก็คือ ที่เห็น ลายจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะมันมีไอ้ ขาวๆอ่ะมันปูไว้อยู่อยู่อยู่ตลอดเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นโซนท่าเรือ วันนี้ก็วันที่ยี่สิบแปดธันวาคมวันพระเจ้าตากสินนะครับ แต่ตรงนั้นมีประตูออกดู ที่เรากำลังจะเดินไปที่ต่อไปนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เป็นเป็นพระราชวังเดิมของธนบุรีนะฮะซึ่งเรากำลังไปดูอยู่ แค่ประวัติพระราชวังเดิมนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะ โอเคตรงนี้ก็มีธงชาติไทย ตรงนี้สวยมากเลยทางเข้าพระราชวังเดิมธนบุรีนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นรูปปั้นสมเด็จพระเจ้าตากสินครับเดี๋ยวเข้ามาข้างในแล้วนะฮะก็ตรงนี้ก็ เป็นอย่างนี้นะครับผม พระราชวังเดิมธนบุรีก็อยู่ ตรงนั้น
โรงเรียนกำธรที่มีหลายนามสกุลเหมือนเนี่ยนะ
อ๋อนี่ ภูมิหิรัญนามสกุลนะฮะ ตรงข้างในก็เป็นชมวิดีทัศน์นะฮะของพระราชวังเดิม ประวัติพระราชวังเดิมนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะ
นี่ไงตำหนัก
ข้างในเนี่ยผมไม่รู้ถ่ายได้หรือเปล่าถ้าเกิดถ่ายได้ก็ถ่ายถ้าถ่ายไม่ได้ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายรูปมานะ
ตำหนักรอสี่
อ๋อห้ามถ่ายรูปโอเค
One hour later.
ก็ไปดูตรงนั้นมาห้องชมวิดีทัศน์ประวัติพระราชวังเดิมแล้วก็ได้ใบนี้มาด้วยผม ราชวังเดิม ธนบุรีซึ่ง ห้องที่ผมเข้าไปคืออันนี้ สักครู่นะ นี่ครับห้องเรียนเขียวเนี่ย เป็นโรงพยาบาลเดิมของโรงเรียนนายเรือทหาร ตั้งอยู่ในพระราชวังเดิมผม ปัจจุบันนะใช้เป็นที่ ชมวิดีทัศน์ก็คือที่ที่ผมเข้าไปเมื่อกี้นี่แหละ แล้วก็ เป็นห้องรับรองบางโอกาสครับ สร้างขึ้นสองสี่สี่สามถึงสองสี่สี่เก้าครับ อันนี้ก็เป็นใบนะว่าที่ตรงไหนบ้าง ตรงเนี้ย ตรงป้อมตรงเนี้ย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า จะใช่ป้อมวิชัยเยนหรือเปล่าคือตรงเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า เออใช่ใช่ใช่ป้อมป้อมวิชัยเยน ส่วนพระราชวังเดิมก็อยู่บริเวณนั้นนะโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูในฝั่งนี้แล้วนะฮะตอนนี้ก็เป็น ตำหนักเก๋งคู่ละคู่หลังใหญ่นะฮะซึ่งเดี๋ยวผม ซึ่งในรูปนี้ก็ อะไร อันนี้คือหนังเล็กเอ้ยหลังเล็กเหรอ ข้างใน ข้างในน่าจะดูไม่ได้นะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ไหนวะเนี่ยผมเนี่ย สร้างในสองสามหกเจ็ดถึงสองสามเก้าสี่ครับ แล้วก็ปัจจุบันก็ใช้เป็นที่จัดแสดงพระราชกรณียกิจ ของพระเจ้าตากสินมหาราชนะฮะ ผมผมอ๋อเนี่ยเข้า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 ข้างในได้ ตอนนี้คือหลังเล็กนะฮะ ซึ่งหลังเล็กเนี่ยก็ใช้สำหรับ พระปิ่นเกล้านะครับผม ได้ซ่อมแซมอาคารนี้นะครับเนี่ย ในในช่วงสองสามเก้าสี่ เอ้ยสองสามหกเจ็ดถึงสองสามเก้าสี่ ตอนสมัยเป็นเจ้าฟ้าขุนอิสเรศรังสรรค์ สองอาคารนี้ก็ใช้แสดงพระราชกรณียกิจของ พระเจ้าตากสินทั้งคู่นะฮะ ส่วนตรงตรงนี้ผมฝัน ฝั่งตรงข้ามนะครับน่าจะเป็น อืม อันนี้เดี๋ยวต้องไปดูรอบนึงครับผมไม่เห็นนะ โอเคตรงนั้นก็เป็นประตู ส่วนพระราชวังเดิม อ๋อเนี่ยศีรษะประวานนะครับอยู่ตรงนั้นอะ นั่นอะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายครับวันที่ยี่สิบแปด ธันวานะครับ วันนี้คนคนคนบรรยากาศก็ค่อนข้างจะคนเยอะนะครับแต่ว่า ถือว่าสงบดีครับก็ไม่ได้ แออัดขนาดนั้นบรรยากาศก็ดูดีครับวันนี้ ก็คือจะเปิดปีต่อครั้งนะครับก็คือช่วงปลายปีนะครับ โอเคอันนี้คือท้องพระโรงนะผมซึ่งก่อนเข้าเนี่ย เขาไม่เกิดว่าต้องถอดรองเท้าโอเคผมผมผมก็ถอดนะ โอเคมันไม่มีที่วางเท้าก็ถอดแล้วก็วางไว้เลยก็แล้วกันเนาะ โอเคไป ตรงนี้นะผม ไอ้จุดตรงนี้สมัยก่อนนะผมจะเป็นจุดที่พระเจ้าตากสินเนี่ย ก็จะนั่งตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมีพวกข้าราชการอะไรเนี่ยนั่งเข้าเฝ้าแบบแบบที่เราเคยดูสมัยก่อนเลย นะสมัยก่อนนี่คือท้องพระโรงก็คือแบบ ราชวังในธนบุรีครับเนี่ยผมเขาเขียนว่าถอดเท้าด้วย ราชวังในของธนบุรี ไม่ได้ตอนนี้ เขาถ่าย เนี่ยผมจะเป็นอย่างนี้เลย ก็อันนี้ผมผมออกจากตรงห้องนั้นนะที่ผมไปดูเมื่อกี้ เนี่ย ก็เมื่อกี้เป็นห้องแบบเขาโชว์ มันเป็นห้องแบบคล้ายกับห้องประชุมอ่ะ ที่เขาจะเปิดให้ให้เข้าไปได้ไม่รู้ว่าสมัยก่อนมีหรือเปล่านะแต่ว่า มีรูปของพระเจ้าตากสินอยู่นะผมแล้วก็มีผม ก็มีคนใน เอ่อ ใครเรียกอะไรอ่ะก็กราบไหว้สักการะอยู่ก็พอสมควรอยู่ เพราะข้างในนะมีวิวหน้าต่างซึ่งสวยมากแต่ว่าผมถ่ายรูปออกมาไม่ได้นะผม ถ่ายถ่ายภาพนิ่งจะไม่ได้เลยผมก็เลยไม่ถ่ายดีกว่า ก็เคารพตามกฎเขาครับ แล้วก็วันที่แปดธันวานะผมคือวันพระเจ้าตากสิน ก็คือวันที่พระเจ้าตากสินครองราชย์นะครับ ข้างหลังผมเป็นระฆัง เดี๋ยวผมให้ดู แต่ว่าผมจับไม่ได้นะถ่ายได้วิดีโอได้แต่ว่าห้ามจับทางนะครับนี่ เขาเขียนอยู่ว่าห้ามจับ ระฆัง โซนเนี่ยถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนน่ะ ตอนนี้จะจะเป็นพวกข้าราชการข้าราชบริพารเนี่ย จะนั่งเรียงแถวกัน แล้วก็ตรงนั้นน่ะจะจะเป็นท้องพระโรงก็คือ ไม่รู้ว่าหลายคนยังจำไอ้ตรงนั้นได้หรือเปล่าที่มันเป็น ช่วง ไอ้ที่มันเป็น อ่าผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นที่นั่งไม้อ่ะที่พระเจ้าตากสินจะนั่งตรงขบวนนั้นนะครับแล้วผมก็เป็น อ่า ศีรษะประวานนะฮะ ขอดูแปลว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะ อ่า ศาลศีรษะประวานอ่าใช่ครับ ศาลศีรษะประวานโอเคเดี๋ยวเราไปดูนะกัน ตรงนั้นนะครับ ศาลศีรษะประวาน ตรงนี้คือศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะฮะ ซึ่งเราสามารถเข้าไปได้เพื่อแบบไปไปจุดธูปเพื่อแบบ ทำความเคารพอะไรเงี้ย นี่ปืนใหญ่ครับ นี่เป็นปืน ตรงนี้จะเป็นไอ้เนี่ย น่าจะเป็นศาลศีรษะประวาน ซึ่งอาจจะเข้าไปดูได้แต่ผมไม่รู้ว่าถ่ายรูปได้หรือถ่ายวิดีโอได้หรือเปล่าซึ่งเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะเมื่อกี้ผมได้เข้าไปดูศาลศีรษะประวานนะซึ่งผมใช้กล้องในถ่าย เขาไปถ่ายรูปได้แต่วิดีโอเนี่ยผมไม่ถ่ายดีกว่า เดี๋ยวผมพาไปดูโอเค เนี่ยตรงลงหลัง ที่ผมเข้ามาเมื่อกี้นะ
A few minutes later.
เชื่อเมื่อกี้ผมก็เพิ่งออกจากไอ อาคารอืม นี่นะอาคาร เก๋งสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวนะ นะผมซึ่งอาคารนี้เนี่ย เดี๋ยวผมอ่านประวัติคร่าวนะ อาคารนี้เนี่ย ถูกสร้างขึ้นในราวๆปีสองสามหกเจ็ดถึง สองสามเก้าสี่พศนะ เป็นอาคารที่ประทับของ เจ้านายที่สร้างแบบตะวันตก หลังแรกในรัตนโกสินทร์ชั้นบนเนี่ยเป็นที่ประทับของเจ้านายนะครับส่วนชั้นล่างก็คือบริเวณเนี่ยนะครับเนี่ย ที่ผมที่ผมที่ผมชี้เนี่ย ชั้นชั้นล่างเนี่ยเป็นที่ของข้าราชบริพาร ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นที่จัดนิทรรศการ พระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวและ มีการโชว์เครื่องถ้วยไทยแบบโบราณ ชั้นล่างเนี่ยเป็นนิทรรศการเงินตรา นะซึ่งชั้นล่างก็เปิดแต่ผมไม่รู้ว่าเปิดตรงไหน แต่ที่ผมขึ้นไปเนี่ยก็มีพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว มีของสมัยก่อนนะเช่นปืน แล้วก็พวกถ้วยชามมีเรือจำลองนะฮะแล้วก็มีประวัติมากมายว่าท่านเคยทำอะไรบ้าง มี ปืนใช่ปืนแล้วก็มีชุด ของพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าชุดเนี่ยใช่อันนี้หรือเปล่านะผม ผมซื้อภาพไปดู ผมไม่แน่ใจนะว่าใช้ภาพนี้หรือเปล่า แต่ว่าเป็นแต่ว่าเป็นชุดแบบนี้เลยนะที่ผมเห็นนะ มันใส่ตู้กระจกครับ แต่ว่าเขาห้ามถ่ายรูปนะ แล้วก็มีอ่า มีอ่าใช่มีพระบรมราชานุสาวรีย์ก็คือเป็นส่วน บริเวณเนี่ย ไว้ให้คนมากราบไหว้สักการะกัน มีพระราชประวัติ ด้วยนะฮะ อันนี้เป็นหนังสือครับซึ่งเขาจะแจกให้นะ ที่แน่คือเขาจะเปิดปีละครั้งครับ อาจจะกี่เดือนก็ได้ นี่คือตรงแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะนี่ นี่ก็เป็น ป้อมพระเจ้ายาวิทยนะแล้วก็ตัวนี้ผมเป็น พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะ หรือสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีนะซึ่ง ซึ่งรูปปั้นซึ่งเอ้ย ขอไปซึ่ง พระบรมราชาราชานุสาวรีย์อันนี้นะผม เป็นท่านนะจะหันไปทางพระบรมมหาราชวัง ก็คือตรงนั้นนะหรือว่าวัดพระแก้ว ตรงนั้นนะฮะก็เป็นป้อม เจ้าพระยาวิเชยนะหรือว่าคอนสแตนตินฟอลคอน คนสำคัญในสมัย สมเด็จพระนารายณ์มหาราชซึ่งก็สร้างป้อมนี้ไว้ ตอนที่จะปฏิวัติสยาม ก็คือปฏิวัติอยุธยานะก็ตอนนั้นน่ะ ก็ส่งทหารฝรั่งเศสก็เตรียมน่าจะน่าจะยึดอยุธยานะตอนสุดท้ายก็โดน พระเพทราชานะฮะนะฮะจับได้แล้วก็ประหารชีวิต โอเคนี่ของป้อมวิชัย ป้อมวิชัยประสิทธิ์นะหรือว่าป้อม ป้อมวิชัยเยนฮะ นี่เป็นชื่อใหม่นะฮะป้อมวิชัยประสิทธิ์ เนี่ยผมใหญ่มากเลย ตอนนี้ผมก็เป็นธงชาติไทยนะฮะ ตอนนี้มีธงชาติไทยอยู่นะฮะ ตอนนี้ผมไม่กล้าขึ้นว่ะเขาเขาจะไม่ขึ้นนะ ตอนนี้ศาลเจ้าพ่อหนู เดี๋ยวผมจะดูตรงนั้นกัน ศาลเจ้าพ่อหนูนะ โอ้ตรงนั้นผมเห็นตึกเอ้าอามิอาอามิหลอเลยนะฮะ วันนี้มันปืนใหญ่ ไม่มีปืนใหญ่อยู่ เนี่ย โอ้นี่ เนี่ย นี่ตัวนี้ก็เป็น อาจจะไม่เห็นวิวมากนะ โอ้นี่ ที่ผมเคยเห็นในพวกกลุ่ม ในโซเชียลนะฮะ ก็อยู่หน้า วัดแจ้งกันนะฮะนี่ ที่บรรยากาศวัดแจ้งครับผม นี่สวยมากเลยนะตอนเย็น โอเค ตรงนี้นี่ผมต้องดูกันนะว่าเป็นใคร ผมไม่แน่ใจครับ นี่
Two thousand years later.
ตอนนี้เราออกมาแล้ว ขออภัยที่ผมไม่ได้ถ่ายตรงไอ้ท่าเตียงวันนี้คนแม่งเยอะมากผมในอ่านกันนะ ก็ถ่ายเพื่ออาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
Okay.
มันอยู่ตรงพระบรมราชวังกันดิ โอเคปะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะฮะ วันนี้คนก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยอะโอเคแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม มาเที่ยววัดแจ้งแล้วก็พระราชวังเดิมธนบุรีก็จบเท่านี้กันนะผมถ้าชอบอย่าลืมนะผมช่วยกดไลค์ แชร์ subscribe ไอจีด้วยผมให้เริ่มกดติดตามไอจี อันใหม่นะซึ่งอันเก่าเนี่ยบินไปแล้วนะ ฝากกดติดตามเลยนะพอดีว่าคนคนตามหายไปเยอะเลย ไอเตอร์ผมด้วยผมสาวคิวขอลาก่อนนะบาย